มาพี่มามาไป อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตื่นมาหนาก็พันได้สวยได้พี่น้องบ่มีเวลา
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> หน้าพันได้ล้าง
อืม มาหาขอข้าวกินแล้ว
เออ
บ่มีถูกยาก อยู่กับหลานกับเขา ช่องเขา
ง่ายง่ายตาพี่น้องเอ้ยมีผู้ใด
อืม อืม
ยังจื่อง่ายตาอยู่บ่เนาะ มากับหลานพี่น้องนี่มาหาหลอกคอเขานี่ <laughs> มีกระสอบมาพร้อมเข้ากระตาล อันนี้ช่างมวยเอาใหายเพิ่นพี่น้อง
อืม
พอได้เมื่อมาข้าวสาร ไปเอ่อคอมาอันคอมาได้จากเฮือนแล้วไปจากเฮือนแล้ว
มันก็ได้สองเฮือนนี่แหละ
แล้วก็ได้สองเฮือน
อืมสองเฮือน
อืมไปใช้แล้ว
มาไว้
ไปเอาโหลดเอามา
ตื่นมานั่ง
มา เอาเอายามัน
จับเอามาไว้ มา
เอาก็ได้สองเฮือน
มาไว้มันก็ได้สองเฮือน มาลูกมา
ไปบางเฮือนกับ เขาบ่อยู่บ่
ไปบางเฮือนเขาบ่อยู่
เออ มาคอนสะโบก็บ่ได้แล้วพี่น้องสะโบบ่ได้เฮ็ดนาดำบ่ได้ดำนาพอต้น
อืม
<laughs> บ่ได้เฮ็ดไร่ใส่นา เอาแต่หลานปีนี้
ปีหน้าก็สิคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ปีนี้ก็เอาล้านปีหน้าก็เอาล้าน
คันว่าซ้ำมวยเห็นหน้าก็คายเขาซื้อนมเลี้ยงลูก
อ่า
สองคน
ว่าสิบ่มีกินนี่แหละ
อืม น้อยลอย ภาระเฮาก็หลายเฮากัน ก็อยากซอยอยู่คันเฮามีกัน
อืม
เนาะพี่น้อง อัน แล้วเฮ็ดได้อยู่ได้ได้ซุมื้อนี่อยู่ สองเฒ่าบอกกับหลาน
อยู่สองเฒ่ากับหลานนี่แล้ว
อยู่สองเฒ่ากับหลาน
อืม
อืม
ขอเขากินนี่แหละบ่มีถูกยาก
สบายดีพี่น้อง
อืม
นะคอขาวคอเกลือพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
สบายดีสบายดีปะลุงลูกสบายดีปะลุ
คิดเห็นมันข้าวถูกข้าวยากแม่สะโบไปคอขาว
ง
อืม
พูนอยู่อำเภอสนุมานหาบมา
มาพี่ มาพี่ มาพี่
ไปคอขาวมาสู่ลูกกิน
เออ
อืม บ้านในพันยาย ยาย
ยาย ยายบ่เป็นหยังจังบ่ได้เฮ็ดนา
ยาย อืมเป็นยังยังบ่ได้เห็นหน้าหมู่
ลูกก็
เฮ็
เฮ็ดให้
หลายอยู่เป็นหยังบ่
ดหน้าแล
หมู่เฮ็ด
เฮ็ด
้ว
เบิ่งสิสัมภาษณ์นี่ <laughs> หมู่เฮ็ดให้ใส่หน้านี่ <laughs> พี่น้อง
เออ
บ่บ่แม่นให้โซ่เด้อใส่แว่นนี่นะบ่แม่นให้โซ่เด้อนี่นะ
คนรวยได้นี่บ่
ใส่เพื่อความใส่เพื่อความสุขทางใจเนาะปะ
อืม
อืม
เฮ็
เงินอันนั้น
อันเป็นหยัง
ดหน้าแล
เฮาน่ะ
จังบ่ได้เฮ็ดให้ใส่หน้าเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังมึงดู
้ว รถก็บ่มีเฮ็ดรถถกรถไถก็บ่มี
เออ บ่มีรถเฮ็ดเพิ่นว่าพี่น้องรถไถก็บ่มี
บ่มีรถมีร่างถึงเขานี่แล้ว
อื ม
เฒ่าแล้วมีก็เฮ็ดบ่ได้ดอกเจ้าหั่น
อืม
คันว่าพัวก็
เฒ่าอะไรมีก็เฮ็ดบ่ได้ดอก
คันว่าพัวก็ย่างซี่แล้วบ่
ถ้าว่าผัวก็เป็นรอยเป็นเพี้ย
อืมย่างก็ยังเจ้าโตบ่รอดแล้วบ่
อ่า ย่างแต่โตก็ยังเซ่สายเซ่ครัว
อืม
คันว่าลูกก็มีแต่เอาหลานมาถิ่มให้
อ่า
อืม
มีแต่ไป
แต่ว่าลูกก็มีแต่เอาหลานมาถิ่ม
ลูกก็มีอยู่หากลูกก็
มีแต่ไปก็ไป
ชีวิตเขาก็สิบ่เอาบ่รอดเขาก็เอาแต่ชีวิตเขาครอบครัว
อืม
วาสนา
เขาเนาะ
อืม
อืม
กรรมละ
อัน ผู้หนึ่งนะไปกรุงเทพอยู่ผากมาให้เดือนละพันสองพันพอได้ซื้อข้าวของมันก็บ่พออยู่พอกินมันหน่อยเนาะยาย
อืม อืมมันก็บ่พอกินพออยากนี่แล้ว
อืม เดือนละพันสองพันผัดเผื่อไป ซื้อเส้นเอาน้ำปลาเส้นข้าวขัวแป้งนัวแบบนี้
อืม
เบิด
เนาะ
อืม
เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วเอามาแล้วก็ใส่
เงินพันหนึ่งมัน
ผู้นั้นใส่ผู้นี้ก็เบิดแล้ว
พันหนึ่งมันสิซื้อยังได้หลายเนาะซุมื้อนี้ยังมันก็แพง
อืมยังก็แพงผู้มื้อนี่
อืมยังก็แพง
นั่งดี
เนาะลูกล่ะยังก็
เอา
ได้กิน
แพง
กล้องพุ่น
น้ำอันได้อันได้กินน้ำผู้เดียวนั่นแหละเนาะ
เอา หนบดูผู้หนบมือดู
ก็ได้กินน้ำผู้เดียวหั่นแหล้วได้กินน้ำมันหั่นแหล้ว
อัน เมตสงสารเมตตาผู้ขาในเด้อพรานผู้ใหญ่ใจบุญเอ้ยนบขึ้นดู
ว่าลูกผู้อัน
หกเด้อลูกขอเขาน้ำผัดขอเขาน้ำผัดตู้ไม่
นบดู ขอขอ
ขอ
ตู้ดู
เงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินแดงทอนซอยผู้ขาแน
ขออืมขอเงินซื้อข้าวซื้อ อ้อน ซอ่ยผู้ขาในผู้ขาผู้ผู้ขายาก
สิ เออ พอได้กินข้าวต้มขนมคือหมู่
อืม
อืม
เว้านะแม่
อัน
อืมว่าจะทาง
เว้าแล้วไหม
ซอยผู้ขาในเด้อ
นั้น
อืม
และ
พ่อใหญ่ใจดีเอ
ซอยผู้ขาเด
และ
้ย
้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยสิ
โบทางนั้นฮือ
อืม พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
ว่าจะมือลอยเบื้องนึงสิ
แม่ว่าแล้วอะไร
อันร้านกับร้านแค้นลอยขางหนึ่งพิการขางหนึ่ง
มือพิการสิ นี่ การข้างนึงนี่
ฮือเป็นไร
อืม
นี่ข้างนี้จับบ่ได้นี่นี่ อืม
พิการตั้งแต่เกิดขางหนึ่งพี่น้องเลยอันนี้
อืม ตั้งแต่เกิด
เฮ็ดอะไรอันนี้บ่
มานะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ผ้าหลอกคอเขา คอไปตามหมู่บ้าน
มีอยู่บ่เฮือนบางเฮือนเขาบ่หลับมีอยู่บ่ปะตา
บะมีอยู่บ่บางเฮือนเขาบ่หลับแบบเขาบ่หายมีบ่
เขาใหายอยู่ที่เฮือนอยู่ไปไป
ไปเฮือนใดเขาก็หายเออ
ไปเฮือนได้เขาก็ใหายกินอยู่
เขาอีตนสงสาร
อืมวันละขาบสองขาบหันแล้วเขาใหาย
ก็ก็ไอ้ต้นเจ้าขาเถาเลี้ยงลูกมาเลยยังลำบาก
อืม ซัมนี่นี่มาได้จักเทื่อกาวะ
ได้นกสองเทือ
อืม ซัมนี่มาได้สองเทื่อแล้ววะพี่น้อง
สองตายาย
อืม เดี๋ยวกินน้ำให้ได้นะไปกดกิน
กินน้ำไปเป่งกินไปลูก
ไป
ไปไปเป่งกินมึงเป่งได้บ่
อืม อยากกินน้ำแคทแน่แค่ลอยค่ะมึงเดี๋ยวจะได้กินหวาน
อุ้มได้
หืม
ก็อุ้มได้กดเอา กดเออปงเออ
ได้อยู่บ่ โอ้ยแค่ลอยข้างหนึ่งมันก็กดยากแล้วมันกดได้อยู่
ตั้งจอกนะลูกตั้งจอกลงพื้นนะ
โอ้ยตากระบะเบิ้งเบิ้ง
เนี่ยมันกินนะได้ใส่อยู่เฮือนนะ
เออเอาเอิกแม่กอดใส่อะไรก็ข้างหนึ่งกด
อันเดียว
อ่า
อืม
มันก็เห็ดเป็นอยู่
โอ้ย ร้านง่ายนะพิการสองคนพี่น้องร้านสาวคนหนึ่งร้านชายคนหนึ่ง
อืม
ลูกแม่นี่นะสิเป็นสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
แขนเดี่ยง
แต่แม่ก็ไปน้ำพัวใหม่นะสมอนี่นะ
ออกมามันแขนอ่อนอักลากอยู่ได้
อืม
มันจำยังบ่ได้ถึงได้นี่ค่ะ
เอาลูกมาถิ่มให้แล้วก็ไปแม่เพิ่นก็ได้
นี่แล้วมันตายเนาะ กำมึงดูกำมึงอันมือนี่มือนี่ตีนผดใหญ่อยู่
อืม ค่ะคือบ่ได้บ่ได้เหี่ยวบ่ได้จ้อยเนาะบ่ได้รีบเนาะเบิ่งค่ะ
เหือบ่ได้รีบได้แขนมันซ้ำกัน
บ่ได้จ่อยได้ดีแสดงว่าเอ็นมันยังบ่ตาย
เบิ่งเบิ่ง ใจแกะแนวใด เบิ่งบักหำ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งดูแขนนี่มันเป็นอะไร โอ้ยเสือกระนุ่งตัวเดียวนี่หนาวมาหาหนาว ส่งลูกยืนขึ้นดูหาลูกลูกยืนขึ้นดู ลูกยืนดู
เอาออกก่อน
ลูกยืนดู
ออกก่อน
ให้มันยืนมึงดู
นุ่งกันยากยากได้เสือนะคะ คงคนแขนสือเนาะ
เออนุ่งยากบ่บ่ยากดอกอยู่นี่
อาจ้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 า
<laughs> มันปลดออกเลยแล้ว
หืม
มันปลดออก เออ เออดึงออกทางนี้
เออลูกยืนดูค่ะลูกยืนดูค่ะฮะ
เอายืนมานี่ยืน ยืนให้เพิ่นเบิ่งไว้
ลูกยืนดูลูกลูกยืนโอ้แขนมันสำคัญอยู่บ่
เบิ่งหันหันหน้ามาดู
เบิ่ง อุ้ยแขนคือสำคัญอยู่บ่ได้ดี
สำคัญ
จำ
บ่ได้อันนั้นมันคือลอยซะ
ยังมันเป็นแต่ในขอมันน่ะบ่จ้ะ
อืมนี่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 มันเป็นในขัวมันนี่
หืม
อืม
นี่นี่มันบ่มีอ่ะนะ
ไปให้หมอเขาสิเขาดึงให้บ่ได้บ่
คอรีบนี่ นะ
มันรีบรีบในนี้
อืม แล้วมันลดไงพี่บอก
มัน เอ็นมันคือตึงแค่สันในนี่น่ะ
จ้ะ
บ่บ่หาม
เจ็บอยู่ลูกเจ็บอยู่ในกิน้
โอ ยหยาดวางนี่นี่นี่
อ่าวางบ้านี่แหละมันรูดบ้านี่แหละนี่นี่
ท่านเขาหยาดเขาให้ได้นี่คือว่ามันใส่งานได้เลย
จมูกอยู่นี่ อืม
นี่เนาะต้องมาแต่น้อยๆก็เรียกทำไมเราไปสอนแฟน
อืม
แม่นบอกฮุซ่า
โอ้ย หยัดมันรุดในนี่มวย
บอกว่าเอาไปหาหมอหาหมอไม่ของบอกไป
โอ้ยเป็นชัวซ่ายังมีได้มามันยังถิ่มให้เจ้าเลี้ยงนี่
เออนี่นี่นี่มันรุดในนี่ เบิ่งในพี่น้อง เบิ่งดูยืนโซ่ดู เบิ่งส่ง
อันนี้ไหลมันตกอยู่ได้แล้วเห็นบ่
ทรงกระผูกไว้พี่น้อง
นี่แขนลอย
อันนี้ไหลตก
นี่นี่
นี่แขนเปีย
อยู่เด่น
มันโต๊ะขางนี่เนาะ
นี่นี่
อ่าไหลตก
อืม
อืม
นี่บ้าตก
นุ่งซะเสือนะบานี่บามันโต๊ะขางนี่เนาะ
อืม
นั่นแม่นเขาอืมสิขึ้นนี่ เขาผู้เห็นเป็นนะเนาะ
อืม
โอ้
หมอก็แล้ว
ตาอีตนสะ
แต่เงินเฮาก็บ่มีเนาะ
อืม
พ่อแม่มันก็คือนั่น
ถืออ้ายได้นะลูก
ไปหมอไปยังผมบ่มีเงินเนาะ
มันบ่ได้หาเงินบ่หาบ่ได้หาจะเอาไปปัวกันเนาะปะตา
อืม
อืม เอา
มันก็กำ
ซาโบกะ
ของเด็กน้อยนี่
บ่จักแนวสิเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่า กะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดอยากซอยเรือยายเนาะพี่น้องเนาะ
สงสารเนาะ
ถูกยากเนาะ
ถูกยากปากมองอยากทำบุญ เนาะพี่น้องนำมนุษย์มนาเฮาถูกยากปากมอง บ่มีอยู่มีกินอยากซอยเรือยายอยากซื้อ เอ่อ
อืมอืม
ข้าวน้ำซอยเรือย่ายก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อทางช่องสาวโบว์ ชาแนลพี่น้องเอ้ย นอสมวย
โดย
ผู้ใดอยากซอยยาย ผู้ใดที่ เอ็นดูสงสาร เมตตายาย
เฮ็ดบุญนำคนทุกข์คนยากได้คือกันน่ะ
เนาะ เฮ็ดบุญบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้แต่ในวัดเฮ็ดนำคนก็ได้คือกันเนาะบุญ
แม่น
เฮ็ดให้คนกินก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย เอ่อมื้ออัน งานบุญสมโภชนี่เขาเจ้าสิมาเฮ็ดโฮงถอกโฮงทาน ไปเอาของฟรีเด้อ ถือธงยางไปเลยเด้อถือ
ถือเผื่อไอ้อ้ำก็แอปเลยเด้อฮะ <laughs> ถือกระตาเล่นะซู
ถือธงยางใหญ่ๆไปเลยเด้อ ไปหลอกเอาของงานโฮงทานน่ะเด้อของฟรีเด้อยินบ่ฮัม
ใครสิทันเขา
ไปหาหลอกเอาอยู่วัดนั่น
บ่ทันเขาดอกหัน
ชวนบักโคไปโลดเด้อ
มันบ่ทันเฮาดอก
แขนเดี่ยงขางหนึ่งจังท่านเขาหรือ
เรา
บ่ทันเขา
บ่ดอก
ไปถามนมผาเบศก็ยัง
ดอก
จะเขาน้ำมูได้
บ่ได้อีจ้า
บอก เจ้าแล้วพาหลานไปเอาเขาก็หูอยู่ว่าเจ้าบ่มีเขาก็ใหายอยู่แล้ว
เอาไว้กินเนาะ
อืมเอามาเมียนกิน กับหลานพอได้กิน
ชีวิตเราน่าสงสารได้เลี้ยงลูกมาแล้วก็
เอ่อ
บ่
แม่น
ลูกก็บ่
แม่นชีวิตหน้าง่ายนี่น่าสงสารพี่น้องเอ้ยแบบสู้ชีวิตตลอดชีวิต
เลี้ยงลูกเพื่อสิใหญ่
จนเฒ่าแล้วบ่ได้พักได้ผ่อน เลี้ยงลูกใหญ่แล้วผัดได้มาเลี้ยงหลานบาดนี้น้อยยาย
เลี้ยง ลูกก็บ่ได้เลี้ยงยายยายเลี้ยงตัวเอง
อืม
ไปคนละทีบละทางถิ่มไป
อืม
บ่เบิ่งแม่ อืมเอาลูกอ่ะ
ยังลูก ไปหาเอาไปหาเก็บเอาไม้เอานะน้ำขางหัวขางห้าวไปหาไปเก็บพื้นมาดังไผ่หนึ่งเขากินบ่ หนาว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 ก็บ่ได้อยู่โอ้ยเนาะ
อืม
จะแม่นทุกข์มันยากเด้เนาะ เนาะอ่ะ
เป็น สองคนน่ะไปอยู่น้ำพรเบิดบ่อันลูกอันบานวล
อืม
เขาสบายแล้วเขาน่ะได้กิน
อืม
อยู่พอ
ได้อยู่อยู่แล้วเขาน่ะ
อืมบัดนี้อีกสองคนกับพ่อแม่พ่อ พ่อของเขามาเอาไปแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่เหลือผู้นี้อีกกายหากระแจกกระจายกันไปเบิดแล้วบ่มีข้าวมีน้ำกิน
อืม
เหลือแต่ยายกับผัวแหละก็กับหลาน
ผู้หนึ่ง
อืมผู้หนึ่งนี่พี่น้อง ท่านได้ข้าวสอบหนึ่งก็กินเพิ่มเติบแล้วเนาะสามคนคนบ่หลาย
ได้สอบหนึ่งก็เฮิงอยู่
เดือน
อืม
คนลาย
ปลายฮอดบ่ยาย
อืม
ได้กี่รอบเดือนไป
อืม
อืม
แล้วเขามาเหมือนละ
เอากระสอบไปเขาใหายบอลละถ้วยซองถ้วยก็
ถั่วสองถั่ว ก็ถอใจ
พายเมื่อ สองใส่ละพายเมื่อเลาะไปหั่นแหละหาคอไปหั่นแหละ
อืม
ไปใหายก็เอาไปบ่ใหายแล้วก็ อย่าแล้วเฮ้ยขอไปพอได้อยู่ได้กินสืบมื้อ เห็นอะไรเนาะพี่น้องมันบ่มี เบิ่งลานข่อยกันพวก ป้าน่ะยังบ่ได้ช่วยหนาล่างหนาเลยนี่นะ ยังบ่ได้อาบน้ำซ้ำกำลังว่าสิเมื่ออาบน้ำลานนอนพี่น้องเอ้ยมาแต่ ซุ่มเวียกซุ่มงานสิเฮ็ดบุญ
มื้อนี้ลูกเพิ่นก็
นอนในไรนอนเท้าเดียวบ่
สมโภชพระ
นอนแต่สิบโมงสองชั่วโมง
กินข้าวแล้วป้อนข้าวลานแล้วแล้วก็แล่นลงวัดบ่ทันได้ล้างหัวหนานี่
เออ ขาขาดขาขาด
ไม่ได้ได้ฉันน่ะ
แล่นลงวัดมาแล้วก็อัน
มันบ่อยู่ซื่อ
เห็นร้านนอนแล้วว่าสิขึ้นไปอาบน้ำผัดง่ายนี่ผัดมานี่มาหาเลาะคอเขานี่
เอี่ย
กะ คลิปนี้ก็จะได้ ขอจบลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดเอ็นดูอีต้นสงสารอยากช่วยเหลือยายอะนะทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ๆโอ้ยลูกเอ้ยสินั่งกับบ่นั่งแล้วมึงเบิ่งลูกข่อยในนี้
อยากช่วยเหลือซื้อข้าวซื้อน้ำให้ยายกินกะ
จะบ่เป็นจังซั่น
มึงอยากขาดเองมึงนะ
ขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าเนาะพี่น้อง
ฮะ
ยับมาเฮ็ดหยัง
เนาะ คลิปนี้ก็
น่ะเอาแต่ห่วงเนาะ
ขอจบเพียงเท่านี้อีลาคำแพง
เออเออเอาสบายดีป้าลุงดู
ลาลงก่อน พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบายป้าลุงดู บ๊ายบา
สบายดียาย
บ
ย
สบายด
ายสบายด
ี
อืม
ี
นั่นบ๊ายบายมันอ้าปากกว้างๆ
ไปปิดกล่องก่อนเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย นั่นแหละบ๊าย